ไปเข้าเลยค่ะ
davikah
สวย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 
บิวแรงจังเลย
support นะคะเอออ่ะ
นิดนึงค่ะ
เริ่มเลย
สัมภาษณ์เลยนะคะโอเค
จ้ะเริ่มเลยเหรอ
สวัสดีฮะสวัสดีฮะสวัสดีฮะ
อ่ะ davikah วันนี้ก็ชุดนี้มันกัปตันอเมริกา Brave New World นะ
ใช่ค่ะวันนี้ BraveNewWorld ค่ะ ก็เป็นทีมกัปตันอเมริกามาในธีมสีน้ำเงินค่ะ แล้วก็เป็น feel แฟนกัปตัน
โอ้ยไปตามเลย
เอ้าไม่ใช่
ไปตาม
เต๋อเหรอ
ฮะ
แต่แต่พี่เต๋อหรือเปล่า
อ๋อโอเคโอเคใช่ใช่ใช่แฟนภาพยนตร์แฟนภาพยนตร์งานภาพยนตร์ค่ะ
แต่น้องใหม่มางานมาเวลบ่อยเหมือนกันเนาะ
พี่เต๋อก็รู้อยู่ ฮะ
มา มามางานเกี่ยวกับแบบแนวนี้เออบ่อย
มาเวล
ใช่ค่ะ ลูกค้ารัก
ลูกค้ารัก
อ่าเอาเป็นว่า
ลูกค้าจ้างบ่อยจ้างบ่อยอยู่ค่ะ
มา โอ้อ่ะรอติดตาม
ซึ่งก็ถ้าได้อีกก็มาอีก
ลูกค้าต้องรักหนูแหละ
อ่า
ให้หนูกลับมาอีก
เป็นไง เป็นไงบ้างมาร่วมงานกับอเมริกา
คือใหม่อ่ะเป็นคนที่ชอบดูหนังอยู่แล้วค่ะ ชอบจนได้แฟนเป็นคนเขียนหนังเขียนบทเลย
เชื่อมโยงยังไงอ่ะ
อันนี้บอก
ไม่รู้ใหม่พยายามเชื่อมแต่มันไม่รู้เชื่อมได้หรือเปล่าแต่ว่าใหม่เป็นคนชอบชอบดูหนังอยู่แล้ว
เออ
อันนี้คือบอกหรืออวดคะ
เล่าค่ะเล่า
เออ
ชอบดูหนังอยู่แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าเออ หนูว่าทุกคนก็คงรู้อะค่ะ ก็เลยแบบว่าให้มามาเชิญมาในงานที่เป็นเกี่ยวกับหนังซะส่วนใหญ่ค่ะ แล้วก็ชอบไปดูหนังได้ทุกแนวเลยนะคะ แบบว่าอาจจะยกเว้นแนวผีนิดนึงเรื่องกลัวค่ะ แต่ว่าเรื่องได้ทุกแนว ดูหนังได้ทุกแนว
แต่เราเล่นแต่หนังผีเลยนะ
เออไม่อะไม่อะกลัวหนังผีมากแต่ใหม่เป็นผีบ่อยมากเลย ใช่ค่ะ แต่ก็ทุกมันจะกลัวได้ไงในเมื่อเราเป็นผีเราไม่เห็นตัวเอง
อ่า
ใช
อ่าก็เอา
่
เอาเป็นว่า
เป็นว่าผูกขาดงานหนังไปแล้วกันเนาะ
ผูกขาดค่ะผูกขาดแล้วนะคะ
อ่า อ่าเอาฝากติดตาม
ผู้จัด
ฝากติดตามหนัง
หน่อย
ฝากติดตามด้วยนะคะ วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ แล้วก็จะดูแบบว่าอรรถรสมากๆก็ดูใน IMAX ค่ะ
นี่ขายของเสร็จปุ๊บก็ขออนุญาต
ขอเข้า ของหนูหน่อย
ยินดีค่ะ ยินดีค่ะ ได้เลยค่ะ ได้เลยเพราะว่า
เรื่องคุณพ่อ ค่ะใหม่
เท่าที่หนูอยากเล่าอ่ะเออ
อ่าหนูอยากชี้แจงเรื่องอะไรจ๊ะตอนนี้
ได้ค่ะคือที่จริงแล้วเรื่องครอบครัวเนี่ยก็แบบไม่ได้อยาก คือใหม่ไม่ได้อยากเอามาพูด เพราะว่า มัน มันกระทบกระเทือนทุกๆคนแล้วมันก็จะเจ็บกันทุกคนเจ็บหลายฝ่ายค่ะ โดยเฉพาะคุณแม่ที่เสียใจมากๆอะไรเงี้ยใหม่ก็ไม่อยากไม่อยากพูดแต่ว่าใหม่ก็รู้แหละว่าสักวันมันต้องเกิด แล้วพอมันเกิดขึ้นเราก็เราก็ได้แค่อธิบายตามที่เราพิมพ์ไปเขียนไปทั้งหมดค่ะ
จริงๆต้น
ก็ตามนั้น
มันมาได้ยังไงแล้วค่ะ
สายไป
ต้นสายไปเหตุเรื่องนี้มาได้ยังไงอ่ะ
คือตอนแรกมันเป็นเอ่อขออนุญาตเอ่ยเพจอีซอใช่ไหมคะ ก็พี่พี่ซอ <laughs> หนูเรียกเขาพี่
ชื่อเพจ
ชื่อเพจเขาเป็นชื่อเพจ
ชื่อเพจ
อ๋อเหรอไม่ได้เป็นแบบนั้นก็เลยพี่แล้วกัน
พี่ซอพี่ซออ่ะ
พี่ซอค่ะ ก็ก็มันเกิดขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ ก็พี่ก็เขาก็โพสอะไรเงี้ยแล้วหนูก็เหมือนหนูก็ได้ได้เห็นแล้วแล้วหนูก็ สักแป๊บนึงพี่เขาก็ติดต่อมาถามหนูส่วนตัวติดต่อใหม่มาส่วนตัวแล้วก็ติดต่อทางผู้จัดการมาส่วนตัวค่ะแล้วใหม่ก็เองใหม่ก็เริ่มเหมือนทางนั้นเขาก็บอกว่าใครเป็นคนส่งมาให้เขาอะไรเงี้ย ก็แคปมาให้ใหม่หมดทุกอย่างที่เขาได้ข้อมูลมาก็ต้องขอบคุณมากๆที่อย่างน้อยก็ทักมาแล้วก็ส่งทุกๆอย่างมาให้อะค่ะมันก็เป็นประโยชน์แล้วก็มี ทำให้เราได้รู้ข้อมูลหลายๆอย่างที่เราแบบ
เขาเขาทักมาทางไหนคะไอจี เขาทัก TikTok เลย
TikTok ค่ะ
ไม่อ๋อ
ใช่ค่ะ TikTok ทักมาแล้วก็แล้วก็ เอาเป็นว่าคนที่ส่งมาทั้งหมดไม่ใช่คุณพ่อค่ะเป็นคนใกล้ตัวเป็นคนใกล้ตัวละกันค่ะที่ที่ส่งมาทุกอย่าง
อ๋อ
กับข้อมูลที่เราเห็นครั้งแรกมันตกใจมันช็อกมัน
เลยค่ะ
มัน discredit เราขนาด
อารมณ์ไหนตอนนั้น
มันเหมือนมันเหมือนเราเรา มันมันเหมือนเราก็ เราค่อนข้างที่รับรู้เรื่องราว เหล่านี้อยู่แล้วเพราะมันก็เป็นเรื่องราวที่ เอ่ออย่างที่บอกมันเอามากดดันฝั่งของใหม่และแม่มาตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ เราก็ได้แค่บอกในส่วนของเราแค่นั้นเองค่ะ
คนใกล้ตัวเราทราบเจตนาเขาไหมคะว่าทำไมเขาทำแบบนี้
ยังไม่ได้คุยเลยค่ะยังไม่ได้คุยยังไม่ได้อะไรก็ไม่แน่ใจว่าเจตนา เป็นเจตนาอะไรค่ะใช่
เพราะว่าสิ่งที่เขาส่งมานี่คือมีอะไรบ้างใหม่บอกได้ไหมคะ
เท่าที่หนูเล่าได้เพราะว่าเออใช่มันไอ้ตรงคลิปเนี่ยหลายๆคนก็เออ
เท่าที่เราได้มีคลิปมีอะไรบ้าง
ว่าก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นอันนั้นเลยค่ะแต่ก็ต้องขอบคุณที่ไม่ได้ปล่อยออกมาหมดเลยอะค่ะเพราะว่าหนูอะมันมีอีกหลายอย่างมากๆอย่างเช่นแบบเป็นรูปพ่อที่แบบ ที่แบบ แบบป่วยมากๆอะค่ะ คือเป็นรูปที่เหมือนแบบ เออแบบมีเลือดอย่างเงี้ย ก็ไม่ควร คือหนูไม่รู้ว่าพ่อถูกแอบถ่ายหรือเปล่า ค่ะ
มันสะเทือนความรู้สึก
แปลว่าสิ่งที่ใหม่เสียใจที่สุดคือการเอาภาพของ
ของคุณพ่อมาทำแบบนี้
คุณพ่อออกมาเปิดเผย
แต่ก็คือใหม่ใหม่ได้มีโอกาส
ค่ะ
ใหม่ได้มีโอกาสคุยกับคุณพ่อหรือยังคะคุณพ่อทราบหรือยังว่ามีคนเอาคลิปคุณพ่อ
หนูไม่รู้เลยค่ะหนูไม่รู้อะไรเลยอะ
ส่งมาแบบนี้
ตั้งแต่เกิดเรื่องได้มีการติดต่อไปทางฝั่งของพ่อไหมคะ หรือคนใกล้ชิดของคุณพ่อไหม แล้วเขาได้ติดต่อหาน้องใหม่ไหม
คือถ้ามองในมุมเราอะค่ะในแง่ของการเจตนาที่ถ่ายคนป่วยมาซึ่งคนป่วยก็อาจจะไม่รู้เนื้อรู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยใหม่มองว่า
ใช่ค่ะพ่อก็หนักมากค่ะตอนนี้แล้วก็หนูหนูเป็นคนนอกอะค่ะหมายถึงว่าหนูไม่ได้เป็น หนูไม่ได้เป็น
ดูแลหลาน
หนูไม่ได้เป็นครอบครัวของเขาค่ะหนูก็ ก็หนูก็ช่วยเท่าที่หนูช่วยได้จริงๆอะค่ะหนูก็คงแบบ หนูไม่สามารถ ขอโทษนะคะ